วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ธนาคารออมสินจะรับคำขอสินเชื่อโครงการบ้านประชารัฐนะครับขณะที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็เตรียมขยายวงเงินเพิ่มอีกครับ วันนี้ธนาคารออมสินทุกสาขาจะเปิดให้แจ้งความจำนงขอกู้เงินในโครงการบ้านประชารัฐเป็นวันสุดท้ายเนื่องจากยอดคำขอสินเชื่อในโครงการที่ธนาคารเตรียมวงเงินปล่อยกู้ สองหมื่น ล้านบาท มีผู้ยื่นขอสินเชื่อแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน รายการนะครับคิดเป็นวงเงิน สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทซึ่งเกินวงเงินของโครงการแล้ว หลังจากนี้จะปิดรับเพื่อคัดกรองและตรวจสอบคุณสมบัติให้กระบวนการพิจารณาสินเชื่อดำเนินการไปจนเสร็จสิ้น คาดว่าจะมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับการอนุมัติร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ จากยอดของผู้แจ้งความประสงค์มาทั้งหมด ขณะที่นายฉัตรชัยศิริไลรองผู้อำนวยการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.กล่าวว่าธอส.ยังเปิดให้ประชาชนมายื่นกู้ในโครงการบ้านประชารัฐต่อเนื่องเพราะธนาคารจะใช้หลักการในการให้สิทธิ์กับทุกคนที่มีความต้องการยื่นเรื่องเข้ามา แต่ถ้าใครมีความพร้อมทำสัญญาและนิติกรรมยื่นกู้ได้ก่อนก็จะได้วงเงินไปนะครับโดยจะนับที่วงเงินการอนุมัติจริงล่าสุดมีจำนวนที่พร้อมเข้าสู่กระบวนการอนุมัติสินเชื่อ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาท และเพราะไม่ต้องการให้เกิดการจองสิทธิ์แต่ไม่ใช้วงเงินจริงซึ่งจะไปกันสิทธิ์ผู้ที่มีความพร้อม และหากเต็มวงเงินก็จะเสนอคณะกรรมการขยายวงเงินได้สูงสุด สามหมื่น ล้านบาท ล่าสุดมียอดลูกค้าแจ้งขอยื่นกู้โครงการบ้านประชารัฐรวม หนึ่งหมื่นหกพัน รายการนะครับคิดเป็นวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทแบ่งเป็นลูกค้าที่ยื่นเอกสารครบและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้ว ห้าร้อยแปดสิบ รายการวงเงินกู้ หกร้อย ล้านบาทครับ